Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game นะครับผม กับเกมการต่อสู้ dinosaur สุดแสนจะตื่นเต้นเร้าใจนะผม <laughs> มันก็เร้าใจทุกวันแหละทุกคนขอเก็บตรงนี้หน่อยนะครับผมแล้วก็มีตัวไหนที่ใกล้เฮ้ยมาสโตดอนนั่นเอง <laughs> ซึมได้หน่อยหนึ่งตอนนี้ลีกก็ได้สิ้นสุดลงไปแล้วนะผม ก็เรียกว่าโอ้โหตีฟันฝ่ากันแบบว่าอุตลุดเลยทีเดียวจริงๆก็จบมาวันฝ่าๆแล้ว <laughs> ผมเพิ่งจะมาทำคลิปนะผมเมื่อวานไม่ว่างจริงๆนะ ตัวผมเองก็จบที่ rank ทองนะผมไม่ได้ rank Dominator นะไล่ไม่ทันจริงๆนะผมเพราะว่าไม่มีเวลาตีเท่าไหร่แต่ผมก็ไม่ได้เสียใจเท่าไหร่นะผมเพราะว่าผมตีปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเจ้าไดโรเซราปิปใช่ป่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเองก็เปิดการ์ดวิบวับไปทั้งหมด 11 ใบนะผมก่อนที่จะ จบลีกนะผมเรียกว่าโอ้อิ่มแล้วอะทุกคน <laughs> เช้านี้ก็แน่นอนเลยนะผม เรียกว่าปรากฏการณ์เยอะแยะมากมายของแพ็คนะยังคงเหมือนเช่นเคยนะผมการต่อสู้ยังเรียกว่าโอ้โหตึงมือกันเยอะแยะ <laughs> เอาไปดูลีกหน้าหน่อยดีกว่าว่าจะเป็นตัวอะไรนะผมไม่รู้ว่าจะมาหรือยังนะสำหรับลีกหน้าเป็นเจ้าตัวนี้นะผม ก็อะไรอะเพอร์ชีไรโนซอรัสนะผมแน่แพทคีไรโนซอรัสนะผมเรียกถูกๆผิดๆอยู่งั้น <laughs> ตัวผมก็มี level max แล้วนะผมเลเวล 40 นะผมเพราะว่าเคยตีปลดล็อกไปแล้วนะก็อัตรา drop แบงค์ยังเหมือนเดิมนะผม 500 500 500 นะผม 3 ใบก็ใบที่ 3 นี่ก็ 25% นะนอกนั้น 50% นะก็อย่าลืมเข้ามาตีกันนะก็วันศุกร์นะผมเหมือนเดิมนะผมนี่2 ทุ่มนะแล้วก็โอ้โหแพ็คอีกมากมายเลยว่ะทุกคนแต่วันนี้ที่ผมจะให้ดูนะผมนั่นก็คือ season pass นะผมอย่าลืมมาทำกันนะเหลืออีก 9 วันกับ 12 ชั่วโมงนะผมซึ่งตัวผมเองนั้นก็ได้แล้วนะสำหรับเจ้า ONE-ARMED BARYONYX นะผมนี่เดี๋ยวจะขอเปิดรับไปก่อนเลยก็แล้วกันนะผมเรียกว่าโคตรเท่คนมันต้องมี <laughs> อ่ะเปิดเย้ ONE-ARMED BARYONYX ตัวใหม่นะผมแล้วก็โอ้โหรับจุกๆอีกแล้วเรา <laughs> เฮ้ยขออะไรที่มันแบบ วิบวับอีกได้ไหมอ่ะเฉย JW อีกแล้วนะผม เดี๋ยวแจมแลมแมวโอ้โห เปิดยับยับเปิดรัวๆ <laughs> ตอนนี้พูดถึงเจมยุงนะผมก็มีแพ็คใหม่เข้ามานะผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะสำหรับเจมยุงนะสำหรับใครที่แบบผู้เล่นใหม่ อยากจะมีการ์ด ทองหรือการ์ดเยอะๆพูดง่ายๆก็สามารถเข้าไป ซื้อหากันได้ในเจมยุงเลยนะผม ซึมอัมพันนั่นแหละเดี๋ยวไม่เข้าใจคืออะไรว่าเจมยุง ผมรับของรางวัลตรงนี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะผม เรียกว่าอ่ะหมดแล้วเหรอ <laughs> ไม่รับเร็วเหลือเกินอ่ะนี่ตรงเจียมยุงนะผมนี่ไงก็มีแพ็คมาใหม่นะผม อะไรอะ collector อะไรอะ shark เหรอ น่าจะอ่านงี้ <laughs> ก็จะมีใบที่4นะผมก็จะมีการแจกกินพืชนะผมแล้วก็เนื้อตัวหนึ่งแล้วก็ สัตว์ โลกดึกดำบรรพ์นะผมสัตว์โลกล้านปีนะผม2ใบนะก็มันมีอัตรา drop ไงเราได้1ใบแหละแต่ว่ามีอัตรา drop ของมันอยู่นะผมแล้วก็ใบที่3ก็แจกเหมือนกันนะผมใบที่2ก็แจกเหมือนกันนะผมใบที่1ก็แจกแปลว่าเราจะได้ dinosaur ถึง4ตัวเลยนะแล้วก็ขายอยู่ที่ราคาแค่ 75,000 เองนะผมอุ้ย ทำไมไม่แจกโทดอนวะกูจะเปิดเลย <laughs> ก็น่าจะเปิดเปิดไม่ได้เนี่ยต้องมี 75,000 นะเรานี่มีแค่ 43,000 เองว้ายเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ อ่ะก็รับวันบาริโอเน็ตมาแล้วนะทีนี้เราก็ต้องฟักสินะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปไว้ลุยกับ A New Challenge นะผม อยู่ตรงไหนวะเนี่ย one arm one arm one arm บาริโอเน็ตแขนเดียว one arm อุ้ยหาไม่เจอเลย <laughs> มึงแพงขนาดนั้นเลยเหรออยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะเจอแล้วนะผมทั้งหมด 7,450 นะผมสำหรับ One Arm Barionet นะดังนั้นฟักไปเลย <laughs> เพราะว่าผมจะไปใช้ใน นี่ไง ต้องเรียกว่าA New Challenge นะผมการที่เราจะเข้าตีได้เราก็ต้องมี One Arm Barionet Level 10 1ตัวนะผม ซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งจะฟักไงทุกคน <laughs> เพื่อที่จะเก็บใบที่2นะผมไหนๆเข้ามาแล้วนะวันนี้ก็เล่นอะไรที่มันเบาๆสบายๆกันแล้วกันผมจะเล่นเป็นแพ็คนี้ก็แล้วกันนะผมก็คือแพ็คบอสก็แล้วกัน ง่ายๆดีสบายๆก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ <laughs> เอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอา นกนุกโอเคเอาไป3ตัวนะผมจะเอาเป็น skill ไพโมไปแล้วกันแล้วก็ แซมแล้วก็เอานี่ติดพิษนะผมมาลุย <laughs> มาเอาง่ายๆอย่างนี้แหละ ต้องขยี้ได้อย่างแน่นอน ซึมแล้วก็ ไปเข้าไปเลยนะผม เพื่อการที่จะเรียก skill ให้เร็วที่สุด <laughs> ตัวผมนี่ตายไม่ฟื้นด้วยมี skill นี้คือทำลายต่อเนื่องนะโอเคเรียกว่าคำรามไปเลยทีเดียวเอาแล้วมาตะโกนใส่กันก็ได้อะได้ <laughs> เอ้ยเอาแล้วจึงนะ80แล้วนะผมแล้วเก็บไปดิ <laughs> ยังไงมันกัดเราไม่ตายอยู่แล้วมันตีแค่ 1,500 เท่านั้นนะผมโอเคเฮ้ยมันมี 40% แต่ก็ต้อง 80 แล้วนั้นตาหน้าเราจะใช้ skill แล้วนะผม <laughs> เสร็จแล้ว เอาซึมเมืองตาย <laughs> เอาง่ายๆอย่างนี้แหละตะโกนใส่ไปเลยตายไหม ทำงาน skill หูยรถจะไปตายรู้สึก 5,300 เรียบร้อยแล้วตัวต่อไปก็ จงต้องรับ damage ไปไหมไม่รับว่ะเฮ้ยอ๋อมันตายมันเลยไม่รับตัวต่อไป <laughs> ไม่เป็นไรไม่รับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันยัดเยียดให้แกเอง ใส่ไปใส่ไป จะได้เยอะหน่อย <laughs> ไม่เก็บ stack ไว้เลยทั้งนั้นตายโอ้โหกับโจมตีได้2ทีเลยนะผมเรียกว่าโหดจัด จริงๆนี่มันจะ ต่อเนื่องนะตัวละพันตัวละพันแต่บังเอิญว่าไอ้ตัวแรกตาย <laughs> ถ้ามันไม่ตายนี่มันจะโดนไล่ไปเรื่อยเลยผม100พอดีว่ะตายแล้วทีนี้มันก็มี reverse นะลุกขึ้นมาได้ใหม่ แต่ไม่กลัวอยู่แล้ว worth ไม่ worth อะไรอ่ะเอาเด้มา อุ้ย6แล้วว่ะ สุดละสุดละสุดจัดแล้วเราตายแน่แก โจมตี4ไปไหมไปนะผมโอเค แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเรารู้แล้วว่ามันมี reverse นะผม ดังนั้นเราเล่นง่ายๆสบายๆซึม75 90ใช้ดิครับจะไว้ทำไมอ่ะ <laughs> ว้าคำรามเข้าไป นี่ ตะโกนเข้าไป ซึมหนีโอ้โหสองแต้มอ่ะเห็นได้อย่างนี้เรานี่มันสุดจัดจริงๆ สองแต้มนี่ก็ 4,800 แล้วใช่ไหมเราก็ เก็บ stack ไว้ไหม เก็บ stack ไว้ดิ stack เป็นแบบโจมตีเเอามันเหลือหนึ่งผมลืมไปไม่ตายอีก <laughs> ไม่ตายอีกไม่ได้อย่างนี้ดิทีนี้มันมี5ลืมไปเลยเนี่ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วแล้วมันยังมี skill reverse อยู่ด้วย <laughs> ยิงไม่ใช่ไรเดี๋ยวคลิปมันสั้นโจมตี4ผมไม่ตายอยู่แล้วนะผมโอเค1จำได้แล้วมึงก็ อย่าอยู่เลยมึงเหลือ1ใช่ไหม โจมตี1 2 3 4ใส่แม่งให้ยับไม่สนใจอะไรทั้งนั้นมันเหลือ1นะเราก็ใส่สเกิร์ต <laughs> แต่ช่างมัน นี่นะแค่ใช้ไม้ตายได้ก็พอโอเคลุกขึ้นมาไปโดนไม้ตายซ้ำอีกทีหนึ่ง <laughs> จะเตรียมไว้ให้แกอยู่แล้ว แน่นโอเค ตายด้วยไม่ตายนั่นก็เถอะ อ้าวโจมตี3โดนก็ให้งับไม่ตายนะผมแต่ว่าผมไม่กลัวอยู่แล้วเด็กตัวนึงไงง่ายแค่นั้นนะ <laughs> ตายลุกขึ้นมาให้ใช้ไม่ตายก็ไม่ใช้ไม่ตายเราต้องใช้เองใช้ไม่ตายไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นตั้งแต่เลยนะ <laughs> ตีน่าตีน่าโอ้โหฟาดไป2ทียับยับ เรียบร้อยลงไปนอนกองแล้วนะผมเจ๋วแจม จึมก็ได้ Ember เพิ่มขึ้นมาอุ้ย 3,200 โอ้โห ได้เยอะจัดๆเดี๋ยวจะไปเปิดแพ็คนั้นเลยไหม 70,000 <laughs> ซึม ก็ผ่านไปด้วยดีนะผมตรงนี้ผมยังสงสัยอยู่ว่ามันคืออะไรกันแน่นะผมจะให้แบบว่าเจ้า ดีเร็กนี่ปะทะกับพวกเพโรซอร์ ก็มีสิทธิ์ <laughs> ก็มีสิทธิ์นะแพ็คไหนวะเนี่ยแพ็คนี้ใช่ไหม จะให้แบบว่าเราใช้เทอร์ซอร์หมดเลยอ่ะแล้วมันแจกอะไรเนี่ยแต่ก็ยังออกมาเป็นบอสลับอยู่ดีอ่ะบอสให้เราตีอ่ะคือยังไม่เป็นบอสให้เราเลี้ยงอ่ะโถ่เอ้ยทำไมไม่ให้เราเลี้ยงสักทีวะ ออกมาทั้งทีก็แจกตัวก็ไม่ได้นะผม ตรงนี้ก็ยังเป็นที่น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะผม แต่ว่าก็เป็นจุดขายของเขาแหละ เขาต้องเอาไว้ขายนานๆ <laughs> อ่ะก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนดีฝ่านะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับใครที่อยากดูคลิปยาวกว่านี้ก็อย่าลืมนะ Subscribe กันด้วยนะทุกคน <laughs> แชร์ไลค์ด้วยอะไปจริงแล้วนะสำหรับช่วงเวลานี้นะผมถือว่าเอาเบาๆสบายๆเล่นง่ายๆกันไปก่อนนะ ถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์อีกอะแล้วก็ไปจริงนะ see you again ทุกคนนะผมแฟนด่ายังเล่นเยอะ <laughs> บัตไฟ